สวัสดีครับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านครับ ขุนนะพระบ้านครับ ต้องกราบขออภัยครับที่ ขอนำคลิปวิดีโอที่ผ่านมามาทำการปรับปรุงใหม่นะครับ เนื่องจากตรวจสอบแล้ว พบว่ามีข้อมูลและเทคนิคบางประการที่ไม่เหมาะสมนะครับ เพื่อให้ข้อมูลและเทคนิคการดำเนินการนั้นถูกต้องนะครับตาม การสร้างของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี กระผมจึง นำมาปรับปรุงใหม่เพื่อให้ถูกใจ เพื่อนเพื่อนนักนิยมสะสมพระเครื่องกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ชายจีวรองค์นี้นะครับ มีพุทธศิลป์ แบบพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ มีลักษณะอกผายครับ นะมีวรรณะมีผิวพรรณเป็น ลักษณะการสร้างโดย ใช้ปูนเปลือกหอยนะครับ ข้าวสุกนะครับ แล้วก็มี กล้วยหอมนะครับทำให้ ผิวขององค์พระนั้น เมื่อ ส่องแล้วนะครับ จะคล้ายกับขนมเข่งนะครับ จะมีความละเอียด ความหนึบนุ่ม นะครับ แล้วก็จุดสำคัญสำคัญก็คือเราจะเห็นคราบ ปูนขาว หรือปูนเปลือกหอยนะครับ หรือที่เรียกกันว่าคราบคาร์บอนคาร์บอเนตนะฮะ ก็บริเวณผนังขององค์พระเป็นจำนวนมากทำให้ เป็นการง่ายต่อการพิจารณา พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ชายจีวรเกศจรุดสมองค์นี้เป็นอย่างยิ่งครับ ครับเรามาชมด้านหลังครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมีลักษณะ เป็นหลัง สังขยาครับนะฮะก็จะมีร่องรอย นะครับ การ ลานรอยแตกรอยลานบริเวณขอบองค์พระนะครับ หลังแบบนี้นะครับ ตามตำราเราก็ได้เห็นมากัน หลายครั้งนะครับ หลายองค์นะก็เป็นหลังที่ มีร่องรอยความเก่า มีรูพุนปลายเข็ม นะครับ มีรอยยุบรอยย่นรอยแตกลานให้เราเห็นนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เป็น ด้านข้างที่มี มิตินะครับ มีการ เคลื่อนตัวของเม็ดมวลสารนะครับ มีรอยยุบรอยย่นให้เราเห็นนะครับ ทั้งสองด้านนะฮะ ด้านนี้ก็เป็น ลักษณะ ขอบพระที่ มี ประวัติ ธรรมชาตินะครับ ความเก่าให้เราค้นหา นะครับนี่ฮะมีร่องรอย การเคลื่อนตัวของเม็ดมวลสาร เห็นเม็ดมวลสารต่างๆนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งครับที่ ขุนนาคพระบ้าน นำมาให้เพื่อนๆนักนิยมสะสม พระเครื่องทุกๆท่านได้ร่วมกันพิจารณาครับ
ครับเรามาใช้กล้องขยายกำลังสูงครับ ส่องดู เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มชายจีวรนะครับ เราจะดูว่า ผิวขนมเข่ง นะครับเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นความใส นะครับความ เป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ก็จะเป็นคราบน้ำปูนคาร์บอเนตนะครับปูนเปลือกหอยเรานี่เองนะครับ มีผงดินสอเหลือง นะครับมีเม็ดดำเม็ดแดง นะฮะนี่ก็มองลึกๆไปก็จะมีความเป็นธรรมชาติ นะก็จะมี ผง เงินนะครับสายเงินสายทอง นะครับนี่ก็จะเป็น พระกำแพงซุ้มกอนะครับแล้วก็มี เม็ดทอง เม็ดกรวดดำอยู่บริเวณข้างๆนะครับก็เป็น ผิวพรรณ ที่เป็นธรรมชาติ มีความซึ้ง มีความหนึกนุ่ม นะครับ สวยงามมากนะครับเราก็ ใช้กล้องขยายกำลังสูง นะครับให้ท่านเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกท่านนะครับได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มนะครับ เรามาชมด้านหลังกันบ้างครับนะด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ชายจีวรเกศจรดสมองค์นี้นั้น นะครับด้านหลังก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับมีกรวด เทามี เม็ดเศษพระกำแพงซุ้มกรอ นะครับเม็ดดำเม็ดแดง นะฮะมีรอยรูพุนปลายเข็ม มีรอยลาน นะครับต่างๆครบสูตรนะครับให้เราเห็นแล้วร่วมกัน ใช้ พิจารณาแนวทางในการศึกษาและสะสมพระเครื่องให้ได้พระที่มี พุทธคุณครบครบถ้วนตามการสร้างของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับ อันนี้ก็จุดสำคัญครับดอกแร่นะฮะจะเห็นว่ามีการแพร่ขยายของแร่เหล็กนะครับนี่ก็ทางภาษาพระท่านก็เรียกว่าดอกแร่นะครับนี่ก็มีเม็ดกรวดเทา นะฮะมี รอยยุบรอยย่น ครับเรามาทดสอบแร่เหล็กในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ชายจีวรองค์นี้ดูครับ ซึ่งภายในตำรานั้นก็มีการกล่าวถึง ใช้มวลสารนะครับเหล็กไหลไพดำ นะฮะมันเป็นส่วนผสมของในองค์ พระสมเด็จนะครับ เราก็พิสูจน์ให้ท่านได้ เห็นกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กับขุนนะพระบ้านครับ เพื่อจะได้จัดทำวิดีโอดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขุนนะพระบ้านขอกล่าว ขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้กำลังใจขุนนะมาโดยตลอดครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ